คุณแม่ชิกิต้าเผยความในใจหลังยอมให้ลูกห่างอกในวัยแค่ สิบสอง ปี เปิดโพสต์เรียกน้ำตาที่ใครได้อ่านต้องซึ้ง เมื่อคุณแม่ของชิกิต้า หรือน้องแคนนี่รริชา ไอดอลสาวป้ายแดง ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ที่ผ่านมา เผยความรู้สึกหัวอกของความเป็นแม่ ในวันที่ต้องปล่อยลูกสาวไปไล่ตามความฝันในวัยเพียงแค่ สิบสอง ปีเท่านั้น โดยคุณแม่ของชิกิต้าโพสต์ภาพในวันที่ไปส่งชิกิต้าเดินทางไปเกาหลี พร้อมกับข้อความว่า ระยะเวลา สอง ปี ห้า เดือน ที่มามีส่งลูกสาวสุดที่รัก ออกไปตามความฝันของตัวเอง ในวัยเพียงแค่ สิบสอง ปี หนูต้องเดินทางไกลไปพร้อมกับหัวใจที่เด็ดเดี่ยวมาก ตอน สิบ ขวบ มีคำพูดหนึ่งที่บอกมามีว่า โตขึ้นหนูอยากเป็นศิลปินเกาหลี ค่าย วาย จี คำคำนี้มามีจำได้ไม่เคยลืม และในวันนี้อีกไม่ถึงชั่วโมง ความฝันของหนูก็จะเป็นจริงแล้ว ทุกความพยายามของหนู อยากให้หนูขอบคุณหัวใจตัวเองมากที่สุด หัวใจที่เข้มแข็งไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไร หนูก็ผ่านมาได้อย่างดี สำหรับก้าวแรกในวันนี้ มามีและทุกคนในครอบครัว ขออวยพรให้หนูมีความสุขกับเส้นทางที่หนูรักในทุกๆวันนะคะ เจ้าหนูคิดบวก เจ้าหนูผู้เป็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของทุกคนรอบๆตัว ชิกิต้า แคนนี่ ริรชา